<laughs> ครับ สวัสดีครับ ยับมาอีก หมายหนึ่งแล้วครับ <laughs> หมายเก่าครับ หมายเก่าแถวนี้ แต่ว่าคันอยู่พุ้น อยู่พุ้นผัดบ่มีหม่องสิใส่บาด ไอ้ไปจอดใส่ สิใส่ต้นห่างๆเก่านี่แหละครับ นี่ ต้น นี่นะครับ นี่ละ สิใส่ต้นนี่ละ ต้นเก่านี่ละ ต้นที่เคยมาใส่แต่คราวแต่พู้น มา มีขันอยู่ทางในอยู่ตัวหนึ่งครับ ผมว่าสิไป สิขึ้นไปทางโซนทางพุ้นนะครับ ก็เลยมาผ่าน เป็นทางผ่านก็เลยแวะใส่เบิ่ง เห็นนก ก็ยังหาวอีกล่ะ มามื้อนั้นเอาไปตัวหนึ่งล่ะ เอ้า ลุ้นเบิ่งครับ หมายเซียนเพิ่น มันสิเป็นจั่งใด บ่อนเพิ่นมาใส่ประจำละ เอาก็เอาประจำคือกัน <laughs> ว่าแต่เพิ่นจั่งน่ากินเหล้าเพิ่น เอาก็ใส่คือกัน นำมันแต่ค้อนเก่ากันนี่ล่ะ มันสิเป็นจั่ง <laughs> เอ้า ลุ้นเบิ่งครับ หมานอีกบ่มื้อนี้ นำค้อนเก่าเจ้าของบาด จักของเก่าไผแน่ละ นำมันโลด ต่อนกดอก <laughs> มันได้หาวต่อหม่องนั้นละ เอ้า ลุ้นเบิ่งครับอาจารย์ ไม้นี่มีแต้มอยู่บ่ ไม้ว่าหั่นอังโลนำมาล่ะ อ่านเอาคำหมานขึ้นบาน ไป ลุ้นเบิ่งครับอาจารย์ ครับ ขาตั้ง ขาตั้ง เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าบ่ได้ยินเสียงเด้อ คักปานหยังเที่ยวนี่ <laughs> โอ้ มายามหลี <laughs> มายามหลีก็ได้โตอยู่ แต่ว่าบ่ได้ยินเสียง <laughs> ผมบ่ได้เสียบสัญญาณไมค์ครับ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ คาคุยโทรศัพท์ <laughs> อันลูกค้าโทรมา กำลังสิเอานกมาขึ้น ลูกค้าโทรมากะคุยกัน คุยไปคุยมา คุย ผมก็เอานกมาขึ้น เอาคำหมานมาขึ้น ขึ้นแล้วไปผมก็ไปจับกล้อง คราวหนึ่งนกก็มา มากะคราวเดียวก็เหยียบ แต่ว่านกก็เข้ามาก็ตามภาพแหละครับ เอาแต่ภาพเนาะ เสียงบ่เอาละ <laughs> บัดเทื่อนกติดแล้ว เทื่อนกติดแล้วจังได๋จังเบิ่งแล้วบ่ได้เสียบสัญญาณไมค์ เออ เป็นจังซี่บ่หือคันเฒ่า <laughs> เพิ่นว่ามันเฒ่าคันแนวนี่ มันลืม รู้จักแล้วละว่าเจ้าของเฒ่า <laughs> โอ้ย เอาแบบบ่ได้ยินเสียงเนาะ เอาแต่บาด เอาแต่บาดถืก เอา นับโตนับแต้มคือเก่าละ พุ้นยังหอขี้ลินขี้ลินอยู่ ขึ้นทางพุ้นนั่น สิบ่ได้ภาพทางนั้น มันบ่มีหม่องสิ คันบ่ว่ามาทางนี้ส่องเขาพุ้น บ่แม่นแนวละ ไปส่องกล้องเขาทางบ้านเขาเจ้าก็บ่ดีคือเก่า เสียงน้อยเด้อครับ เสียงน้อยมีคารมดีอยู่ หันบางตังบางตังดีอยู่ อู้ ลายมันคือคัก เอ้า ไปเบิ่งอยู่รถพุ้นล่ะ <laughs> จ้ะ เอา เบิ่งหนังปากกึกเอาเด้อมื้อนี้ <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆครับ เบิ่ง เพิ่นว่า มันสิเข้าใจง่ายอยู่บ่ล่ะ เบิ่งหนัง <laughs> เบิ่งหนังปากกึก <laughs> เอา มันสิเฮ็ดจั่งใด มา มันห่าว มันมีตัวมาแทนที่ ตัวเทื่อก่อนมันตัวเสียงใหญ่ เทื่อนี้มันเป็นตัวเสียงน้อย มาคราวเดียวก็ถืกโลด บ่มีลีลาตัวนี้ มาเต้น มาคู่ใส่แล้วก็เต้น แล้วก็ถืกโลด ถืกโลดก็เอาโตโลด บ่ยาก ผิดแต่มันบ่มีเสียงนี่แหละ ฮะ บ่มีก็บ่เอาเนาะ เบิ่งหนัง เบิ่งหนังใบ้เบิ่ง หนังใบ้เบิ่งรอบนี้เป็นจั่งใด เอ้า กะ เรียบร้อยดี กับเจ้าคำหมาน มาตรฐาน เอ้า จวดคำหมาน เอ้า นั่นแหละ ได้ยินแล้วล่ะบานเสียง <laughs> เอ้ย เอา โอ้ นกคือตัวใหญ่แท้ โอ้ เสียงน้อย เสียงน้อยอยู่ข้างตัวใหญ่ คันสิว่ามีคารมก็บ่ได้ยินดอก ส่ำตั๋วกันนี่ล่ะ <laughs> โอ้ นกโทนเหลืองครับ นกออกโทน เบิ่ง ลายยังมาโผดมาเหลือเด้ ลายคาคอหน่อย เส้นขนแมวเต็มลายคอนี่ ลาย นี่แหละครับ นกมีคารม มันลายมันสิดีแนวนี้แหละ เบิ่งเอา เบิ่งแข้งเบิ่งขา แข้งสั้นครับ แข้งสั้นจุกุ แข้งสั้นๆ ใหญ่ๆ ตัวใหญ่ครับ เอา มาตรฐาน เฉลยของคำหมาน เอาได้ผู้ละแต้ม อังโลแต้มหนึ่ง คำหมานหนึ่ง ยังสิไปต่ออยู่ครับ เดี๋ยว เอา น้ำ ให้เพิ่นกินก่อน เอาห่วย มา มาอังโลกินน้ำ เอา กะ สำหรับคลิปนี้กะ คลิปเบื้องหลังปากกึก เอากะ ขอบคุณพ่อแม่ไอ้น้องคือเก่าแล้วครับที่ให้เกียรติเข้ามาชมช่องทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่มาโดยตลอด ครับสำหรับคลิปนี้กะ ง่ายๆม่วนๆ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ ไปเก็บง่ายไหม